สบายดีพี่น้องวันนี้พบกับช่องแม่น้องไอติมกินแหลกเนาะวันนี้จะพาเพื่อนๆมาหมักเสือฮ้องไห้หรือว่าเสือร้องไห้เนาะทำยังไงเราจะทำให้เนื้อเขา นิ่มให้เนื้อเขาแบบเปื่อยเนาะพี่น้องถ้าว่าเขา หมักแบบนี้ จังใดเขาก็บ่เปื่อยแน่นอนเพราะว่ามันเป็นเสือร้องไห้ติดเนี่ย เรามาเบิ่งวิธีหมักกันเลยนะทุกคน อันดับแรกแม่น้องไอติมก็จะมาใส่เนาะจะหมักใส่น้ำตาล น้ำตาลสองช้อนโต๊ะ ใส่น้ำตาลแล้วก็ใส่ผงนัวสักครึ่ง ครึ่งหนึ่งเนาะทุกคนก็หมักหลายก็ใส่หลายหมักหน่อยก็ใส่น้อยหน่อยละหน่อยก็ใส่หน่อยเนาะ บัดนี้เราก็จะมาเติมด้วยเกลือ เกลือนี่ก็ประมาณ ครึ่งช้อนครึ่งช้อนโต๊ะนะทุกคน นี่หมักด้วยเกลือนะทุกคนมันสิแซ่บมันสินัวเนาะ มันสิอร่อยนะทุกคนอันนี้วันนี้เขาก็ จะมานี่ นี่วิธีทำให้เนื้อนุ่มนวลก็คือสับปะรดทุกคน นี่เขาก็บีบไปสิเนาะนี่เอามือก็ได้พี่น้องนี่บีบ หมักไว้ประมาณสักสิบห้าถึงยี่สิบนาทีเนาะเขาก็เอามาย่างได้เลยโอ้โก้ตกไปแล้วพี่น้องเอ้ย ว่าเป็นหยังมีหลายอยู่ นี่เขาก็บีบเนาะหรือว่าเขามี แนวขีบแนวขั้นก็ได้เขาขั้นเอานี่น้ำสับปะรดเนี่ย วันนี้เขาก็มาเอามือซาวๆพี่น้อง อันนี้คือทำให้เนื้อ ให้เสือฮ้องไห้เนี่ยเขาเปื่อยเนาะพี่น้อง นี่ วิธีเอ็นทำเสือฮ้องไห้แบบ เปื่อย ถ้าเขาบ่บ่ใส่สับปะรดซอยนี่ บ่มีทางเลยว่าเขาจะเปื่อยทุกคนเนาะเขาเอาไปย่างนะบ่มีเปื่อยเพราะนอกจากว่าที่เขาไปต้ม หลายชั่วโมงแบบสินะแต่บัดนี้แม่น้องติมก็เลยใส่น้ำเกลือเอ้ยใส่เกลือไปครึ่งช้อนโต๊ะเกลือนี่เขาก็จะช่วยให้ เนื้อ เนื้อเขา กลมกล่อมหรือว่าเนื้อเขาเข้า แบบเข้าไปในครบเครื่องนะเพื่อนๆถ้าว่า เราอยากให้เนื้อเขามีสีสันที่แบบออกดำๆเนาะทุกคนเวลาไปย่างแล้วสีสันมันสีงามเนาะบ่ให้มันขาวก็เขาก็หยดน้ำซีอิ๊วดำเนาะทุกคน หยดน้ำซีอิ๊วดำเวลาไปย่างเนื้อเขาสีเหลืองห้อยๆงามเนาะทุกคนเนาะ ก็คือนี่แหละวิธีง่ายๆแบบทำให้เนื้อหรือว่าเสือฮ้องไห้เขา เปื่อยได้เนาะก็วิธีหมักเนื้อแบบนี้เลยทุกคน นี่ ประมาณนี้ก็ทิมไว้ประมาณสิบห้าถึงยี่สิบนาทีบัดนี้เราก็เอามาย่างกะทำการกินแบบ ละลายคาปากเลยทุกคน อันนี้ก็คือวิธีหมักเสือฮ้องไห้นะทุกคน เอา คลิปต่อไปก็จะเอาไปย่างแล้วก็จะเอามาทำให้พี่น้องกินเบิ่งว่า มันจะ เปื่อยเหมือนที่แม่น้องไอติมบอกบ่เนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เพื่อนๆใครอยากรู้ว่าจังไดก็ตามคลิปสองได้เลยเด้อทุกคนสำหรับคลิปนี้สบายดี